แค่ร้านแม่ใน Shopee แม่ยังมีเวลาอัปเดตเลย
มา
ร้านในลาซาด้าสองร้านนะชื่อร้านบุญโตอีกร้านนึงนะ
โต พรุ่งนี้หวยออกแล้วมา พ่อขอโชคลาภหน่อยสิลูกมา มาเร็ว
ร้านบุญโตอีกร้านหนึ่งนะกับ
มาโชคลาภพ่อขอโชคลาภหน่อยเดี๋ยว
ขายเหมือนกันนะแต่ชื่อร้านบุญโตเหมือนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้หวยออกบุญโตนั่งลงกันลูกนั่งลงนั่งลง
บุญโตนะ
นั่งลง
อืม
นั่งลงนั่งก่อนพรุ่งนี้หวยออกแล้ว
ตัวใหญ่
ก็ขอโชคลาภหน่อยที่พรุ่งนี้มาได้ค่าหัวอาหาร นะมาเร็วเร็วเร็วมาเดี๋ยวพ่อขอโชค วันนี้จะมาขอโชคน้องเด็กชายบุญโตนะครับเดี๋ยวจะตั้งให้เป็นอาจารย์ก่อนไม่รู้จะ เข้าแก๊ปหรือเปล่าพรุ่งนี้ ก็
นะ
ต้องสามตัว นะครับเอาบุญโตนั่งลงนั่งลง นั่งลงเดี๋ยวพ่อจะขอโชคหน่อยนั่งลง นั่งลงเลยเร็วมา มาบุญโตนี่ข้ามให้พ่อหน่อยสักสามตัวเร็วๆไปนี่ เร็วเร็วนี่นี่นี่หนูหนูนี่
อะ
บุญโตนี่นี่
รออยู่รอจะทำพันธุ์มันอยู่ก็มีแต่คนชมว่ามันมันหล่อ
นี่นี่เร็ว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  พ่อขอพ่อขอพ่อขอเอามา ขอโชคหน่อยเร็วๆมาเลย
เออพอจะเพาะขายอยู่
เอาตัวที่หนึ่งมา มาสองโอ้โห หนึ่งเมตร
ฮะ
สองเมตร โอ้โหไหน
อืมขายตัวละ
ไหน ก็ดูหน่อย
หกเจ็ดพันก็ได้นะลูกเนี่ย
จะได้โชคไหมวันนี้ จะได้โชคไหมเนี่ยมามาก่อน พอดูก่อนเร็วๆมามาพ่อก่อน
ไหนไปไหนอะบุญโต บุญโตทำอะไร
มาพ่อก่อน
โหมันเคี้ยวหมดแล้วน่ะ
ดูก่อน พรุ่งนี้จะออกอะไรเนี่ยโอ้โหพ่อจะรู้ได้ไงเนี่ยเห็นตัวเดียวเองนี่ มีหกแล้วหนึ่งตัวเนี่ย
ฮะ
ไหนไหน มามามาเลยมาเลยเอามาให้พ่อหน่อยเร็วๆขอขอขออีกขออีกนั่นน่ะนั่นน่ะไม่ให้พ่อ
มันดื้อเลยมันซนเออนั่นน่ะมันเล่นเล่นน่ะเล่นน่ะ
เอา เลขอะไรเลขอะไรโอ้โห หก หกอะไรเนี่ยหกเก้า
พี่หน่อยนี่
มามา
พี่หน่อย
พ่อขอพ่อขอพ่อขอ พ่อขอหน่อยพ่อขอหน่อยเร็ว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 หกแล้วพ่อได้หกแล้วอะไรอยู่กันลูกอะไรพ่อขอ
เออ บุญโต
พ่อขอพ่อขอ
บุญโตไหนหันหน้าหาพี่ดีมนี่พี่ดีมดูหน้าหน่อย
อ่าพ่อขออีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกตัวหนึ่งได้แล้วหกเก้ามามาพ่ออีกตัวหนึ่ง โอ้โห กองสลากครับกองสลากโดยคุณบุญโตไปแล้วโอ้โหตัวนั้นตัวอะไรเอามาเอามาให้พ่อหน่อยเร็ว ไหนไหนไหนเอามาให้พ่อหน่อย
อะ
ครบยัง
อืม
ครบยัง
พอมีไก่พรุ่งนี้หวยออกไง
ครบยังมา มา โอ้โห มามาเลยพ่อขอดูก่อนเร็วเร็วเร็ว เร็วปุ๊บไปไหนวะเนี่ยมันจะได้
อะ
รางวัลจะออกอะไรมาให้พ่อดูหน่อย
อะไรนะลูก
ไหน
อืมก็พ่อว่าเดี๋ยวให้มันโตจักหน่อยก่อนเก็บเหมือนกันน่ะ
ไหนไหนไหนตัวนู้นตัวนู้นอะไรตัวนู้น ตัวนู้นเลขอะไร
ให้มันโตจักหน่อยก่อน
ตัวเองดูดูหน่อยตัวนู้นเลขอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้หน่อย เอามาให้หน่อย
เจ็ด
เลขเจ็ดอันนี้เลขอะไรเลขอะไรเดี๋ยวพ่อดูหน่อย
พอเอ้ยเลขเก้าเอาจะเขียนเต็งเขียนเลขไทยอ่ะ เออเลขเก้าเลขเก้า
โอ้โห หกเก้า
เลขเก้า
หกเก้าคาบสองครั้งได้หกเก้าสองครั้งเลย
เหรอ
โอ้ โหบุญโต
อาบุญโตบอกหวย
บุญโตบุญโต โอ้โหไหนหกเก้าสองครั้งเลยเหรอลูกโอ้โหนะครับ
อะ
พรุ่งนี้ก็ใครที่ติดตามชมคลิปนี้
อืม
อาจารย์บุญโตนะครับก็ คาบสองครั้งได้หกเก้าสองครั้งเลย
อัดอัดอัดวิดีโอจะลงคลิปเนี่ย
ก็ลองดูด้วยนะครับพรุ่งนี้
นะ
หกเก้าสองครั้งเลยนะเก่งมากพรุ่งนี้มาแน่นอนไหมลูกบอกบอกก่อน
ตอนนี้คนติดตามหลายเลยเด้
มาแน่นอนไหม
บุญโตจะเป็นดาราเหรอเด้
มาแน่นอนไหมมาแน่นอนไหม มาแน่นอนไหมพรุ่งนี้จะคาบ
อ่ะให้พี่ดูหน้าดิให้พี่ดู
คาบคาบสองครั้งได้หกเก้าสองครั้งเลย เก่งมากเลยโอ้โห เดี๋ยวเข้าคอนะลูกเข้าคอนะเนี่ย หกเก้าสองครั้งเลยเอา
อ่ะ
พอแล้ว พรุ่งนี้ ไม่รู้จะเป็นอาจารย์บุญโตจะได้เปิดสำนักต่อหรือจะ ปิดสำนักนะครับพรุ่งนี้ก็ รอดูนะครับหกเก้าครับคาบสองครั้งได้หกเก้าสองครั้งเลย
ฮะ คนภาคแม่ไม่
ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับสนับสนุน
แม่ไม่ชอบหรอกไอ้ยูทูบยูทูบแม่ไม่ชอบลงข่าว
อุดหนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโอเค
อืม